รถเก๋งฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 บาทตลอดอายุสัญญา นิสสันอัลเมร่า 1.2 E Manual รถปี 2017 ตัวรถสีแดงเดิมโรงงาน คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้น ออปชั่นจะมีอะไรบ้าง และจะสวยแค่ไหนมาเริ่มชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะ คันนี้มาพร้อมกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีเงินโครเมียมชุบแบบนี้เลยนะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟคู่หน้าฮาโลเจนนะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขนาดขอบ 14 นะคะ มาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็ภายในนะคะจะมาพร้อมกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับและพับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้า เกียร์ manual ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวเกียร์ 5 สปีด เครื่องเสียงเชื่อมต่อ CD MP3 วิทยุ AM FM เสียบสาย AUX USB ได้ และในส่วนของด้านท้ายตัวรถของเรานะคะ คันนี้จะมาพร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง 3 จุด และชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้ายเป็นสเกิร์ตท่อคู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 บาท ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ สามารถติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์โทร 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ